ที่แรกที่แน้นมานะคะ ก็คือคาเฟ่ธีมสีดำสุดฮิตในชลบุรี ที่นี่จะมีอีกจุดหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่คนมาต่อแถวถ่ายรูปคิวเยอะมาก เป็นมุม art art เท่ๆที่แบบถ่ายรูปแล้วสุดปัง เป็นร้านโดนัทเจ้าดังใน TikTok นะคะ อยู่ที่ชลบุรี เขาทำโดนัทคือดูเพลินมาก เป็นร้านเก่าแก่ประจำบางแสนเลยก็ว่าได้ มากินตั้งแต่เด็กๆแล้ว เมนูที่เนี่ยเยอะมาก
ประตูอะไรนะ ครบรสค่ะ
พายุมันเข้าอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แน้นพาไปจะพาทุกคนมาเที่ยว one day trip ที่ชลบุรี-บางแสนจ้า คือเอาจริงๆเพิ่งเริ่มคิดทริปได้ตอนสายๆของวันอาทิตย์ แล้วก็ออกเดินทางเลย ที่แรกที่แน้นมานะคะ ก็คือคาเฟ่ธีมสีดำสุดฮิตในชลบุรีชื่อว่า harudot by nana Coffee Roasters ที่นี่เขามีต้น olive หรือต้นมะกอกเป็นไม้ประธานนะคะ ที่เนี่ยเขาต้นใหญ่มากฟอร์มสวยมาก เน้นว่าน้องน่าจะมีอายุมากกว่าแบบหลายร้อยพันปีอะน้องถึงได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ มุมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นมุมไฮไลท์เหมือนกัน เราสามารถเห็นท้องฟ้าด้านบนได้ เวลาเราเห็นแสงแดดสะท้อนมาที่ใบของต้น olive เนี่ยมันก็สวยไปอีกแบบนะ ส่วนทางเดินตรงนี้จะเป็นทางเชื่อมจากลานจอดรถด้านหลังเนี่ยมายังด้านหน้าของคาเฟ่ แต่ว่าตอนแรกนะไม่รู้นั้นก็เลยเดินวนวนวนงงๆ ไม่มีอะไรนั้นก็เลยเดินกลับมาทางด้านหน้าคาเฟ่ ที่นี่จะมีอีกจุดหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่คนมาต่อแถวถ่ายรูปคิวเยอะมาก อาคารสีดำนะคะจะตัดกับสีของท้องฟ้าด้านบนทำให้มุมนี้ดูสวยเป็นพิเศษ เป็นมุม art art เท่ๆที่แบบถ่ายรูปแล้วสุดปัง ถ่ายรูปเล่นด้านนอกเสร็จแล้วก็เข้ามาในคาเฟ่กันดีกว่า ภายในคาเฟ่เนี่ยเขาจะมีสีน้ำตาลอ่อนทำให้คาเฟ่ดูสว่างนะคะ ด้านบนอาจจะเป็นรูปใบไม้หรือเมล็ดกาแฟนั้นก็ไม่รู้ จะเหมือนด้านนอกเลยแต่ว่าข้างในมันจะโปร่งแสงทำให้แสงเข้ามาได้บางส่วน อีกอย่างที่ Harudot เนี่ยเขาดังเรื่องกาแฟใช่ไหม เขาก็มีทั้งแบบเครื่องชงกาแฟ มีขายเมล็ดกาแฟด้วยนะ ใครจะมาซื้อเป็นของฝากเนี่ยก็ได้เหมือนกัน เสร็จจากคาเฟ่ประมาณบ่าย 3นั้นก็มาแวะร้านเป็นรูโดนัท เป็นร้านโดนัทเจ้าดังใน TikTok นะคะ อยู่ที่ชลบุรี ใครตั้งใจจะมาทานนะแนะนำให้มาก่อน 4 โมง เดี๋ยวน้องจะหมดแล้วอดกินนะคะ ระหว่างรอก็เดินดูเขาทำโดนัทคือดูเพลินมาก รอบนี้แนนซื้อไป 5 กล่องฝากที่บ้านด้วย คนเยอะพอสมควรนะ รอประมาณครึ่งชั่วโมง
มีความ soft นุ่มอ่ะ นุ่มเด้งดึงเนื้อนิ่มมาก อืม อืม ต้องเนื้อแบบนุ่มอ่ะ เนื้อต้องกินกับ icing นะ คือเน้นซื้อแบบรวมรสได้ มีมันม่วง มีชาเขียว มีโกโก้ มันก็มี icing มันม่วง กลิ่นมันม่วงแบบมันม่วงมันม่วง อร่อยดีทุกคน มันเป็นแบบ มันม่วงมันม่วง
ทานขนมเสร็จ 5-6 โมงก็คือแบบหิวมาก เพิ่งจะได้ทานข้าวมื้อแรกของวัน ก่อนหน้านั้นเราไม่นับเพราะว่าเป็นขนมไง <laughs> มื้อเย็นนะมาทานที่ห้องอาหารดีพร้อม เป็นร้านเก่าแก่ประจำบางแสนเลยก็ว่าได้ มากินตั้งแต่เด็กๆแล้ว เมนูที่เนี่ยเยอะมาก เด็ดสุดๆ คือน้ำพริกไข่ปูแนะนำมากๆ ทุกโต๊ะสั่ง แล้วก็ปลาทูต้มอ้อยก็อร่อย พลาดไม่ได้กับปลากระพงทอดน้ำปลาที่เสิร์ฟมาพร้อมกับยำมะม่วง เน้นไปที่ไหนนั้นก็สั่ง
ชิมปลาทูก่อน ชิมไปเลยมาก อืม อร่อยปลาทูอะไรนะ อันนี้เป็นเมนูปลาทูต้มอ้อย อร่อยอ่ะพอต้มมาเปื่อยแล้วกินกับข้าวร้อนๆคือแบบอร่อยลองกินน้ำพริกไข่ปูค่ะเยอะมากอ่ะ อืม อืมอร่อย น้ำพริกไข่ปูเขาก็อร่อย แบบเข้มข้นเลยเปรี้ยวเผ็ด หวาน เค็มมีหมด ครบรสค่ะครบรสครบรส คือเป็นน้ำพริกไข่ปูที่แบบไม่ได้มีแค่น้ำมันมาเป็นแบบเนื้อเนื้อเลยอะแบบเนื้อเนื้อเลย ไข่ปูปลากระพงทอดน้ำปลา คือเป็นสูตรที่ว่าต้องมีทุกร้านปลากระพงทอดน้ำปลากับยำมะม่วง อืม น้ำจิ้มปลากระพงเขาอร่อยปลากระพงก็กรอบมากมีความเนื้อปลากระพงกรอบแน่นๆอร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ ร้านนี้เขาเปิดมานานมากแล้วนะคะ ถ้าใครอยู่แถวบางแสนนะน่าจะรู้จักกันดี แต่ถ้าใครยังไม่เคยลองอยากให้มาลองกันนะคะ เพราะมันอร่อยจริงๆ มันเป็นแบบว่าร้านที่คนท้องถิ่นเขาก็ยังแนะนำอ่ะ
1 hour later.
พายุมันเข้าอ่ะ ตอนนี้5 โมงแล้วยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลย อยากเห็นพระอาทิตย์ตกดินน่ะ ขอจบคลิปบางแสน one day trip แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ไปแค่คาเฟ่หนึ่งที่ พาไปกิน เป็นรูโดนัทแล้วก็ไปกินร้านดีพร้อมที่ว่าเป็นร้านดังประจำจังหวัดชลบุรีนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ อันนี้จะดูมีความเป็นปลาหมึกกว่าอันนี้คือปลาหมึกสด เอาไปชุบแป้งทอด จิ้มเฉยๆอร่อยอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะทริป1วันที่บางแสนของแนนที่ชลบุรี-บางแสนนะคะ ก็มีไปคาเฟ่ไปหาของกินอร่อย แล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะไม่เป็นใจ <laughs> ที่ชายหาดก็คือแบบลมแรงมากฝนจะมาแต่ว่าความจริงฝนไม่มา แล้วก็มาหาอะไรกินแถวๆตลาดปลาบางแสนนะคะ ก็มีของกินแบบเยอะมากแนนก็แบบสุ่มๆร้านดูแนนคิดว่ามันมีฝั่งเดียวแต่ว่าตอนเนี้ยเขามีทำเป็น2โซนอะอีกโซนหนึ่งก็คล้ายๆว่าจะเป็นแบบ ขายของสดเอาไว้ปิ้งย่างปิ้งย่างแต่ว่าโซนเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าของกินสตรีทฟู้ดทริปหน้าถ้าใครอยากให้แนนพาไปไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ ไว้เดี๋ยวแนนมาอ่านคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวแนนจะพาทุกคนไปตามที่คนขอมานะถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนั้นจะพาทุกคนไปช็อปกินเที่ยวที่ไหนอีก ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย